เราก็ตัดมาอีกวันหนึ่งนะก็ ใส่โช้ค2วันนี่ใส่เสร็จแล้ว นี่ทุกคนก็เป็นประมาณนี้ทุกคนนะจอดคู่กับเว็บร้อยเรา นี่มันก็ยุบเหมือนเดิมนะ นี่ยุบเหมือนเดิมนะเดี๋ยวให้ทุกคนดู เกมซูมโช้คดูดิ เป็นไง ยุบนะ เพราะว่าผมก็ขี่เมื่อวานแล้วแหละมันนุ่มดีนุ่มสบายเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวน่าจะขี่ test ให้ดูนะ ก็ มีเปลี่ยนน็อต นะทุกคน ก็เพราะว่าน็อตมันหวานนะเขาใส่ไม่ตรงรูช่างเขาใส่ไม่ตรงรู ช่างกรก็เลยตามเกลียวให้ใหม่ละน่าจะข้างนี้มั้งทุกคน ข้างนี้อาจจะไม่เห็นหรอกเพราะว่าเราใส่ชุดสีกันไว้นี่ เดี๋ยวแค่ดู ใส่ตาไปรูหนึ่งนะทุกคน หวานหวานไปเลยนะทุกคนนะ เห็นไหม หวานไปแล้ว เนี่ยมันจะเป็นร่องอันนี้เรียบไปเลยหวานไปแล้ว เราก็เปลี่ยนไปแล้วนะทุกคน สำหรับ น่าจะเก็บไว้ขายของเก่าไอ้ คาบูก็สนใจก็ทักมาได้ทุกคนคาบูเด็ดเลยนะเนี่ย สภาพดีเลยอะ คาบูเด็ดนะทุกคน ไม่ได้ใส่ละ มีแถมน็อตมาด้วย เดี๋ยวทุกคนก็มีประมาณนี้แหละมั้งสำหรับคลิปนี้นะก็มาถ่ายอัปเดตให้ดู มารีวิวโช้คดีกว่าว่า ไอ้เกมไอ้ว่าโช้คนี่มันถูกไหม นะราคาถูกด้วยเนาะแล้วมันก็นิ่มด้วย เหมือนโช้คเดิมเลยเหมือนโช้คเดิมโรงงานเลยทุกคน ก็พอใช้ได้ทุกคนสำหรับ ราคาประมาณนี้นะ390นะแต่ผมสั่งใน TikTok ผมได้ส่วนลด ก็ลดลงไป319 บาทนะทุกคนก็ โอเคทุกคนก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องบูมNEWXRนะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกก็เปลี่ยนโช้คให้กับรถเดิมๆนะทุกคน ก็ สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปเจอกันใหม่ EP หน้า